สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ วันนี้ผมมากับรองแคนนะครับ คนนี้เลยนะครับ ตัวตึงในแคนเรานะครับ อันนี้ผมมารีวิวไม้เลดบอลนะครับ ผมเรียกว่าขวดเบียร์เลยแล้วกันนะครับ คนดู ผมเรียกว่าขวดเบียร์เลยนะครับ คนดู เรียกง่าย คือผมถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้ด้วย ครับคนดู คือผมจะไปรีวิวแบบไหนอะครับคนดู ที่แบบมี skin ไม้เลดบอลอย่างเงี้ย นะครับประเด็น เรามารีวิวโบสถ์ ได้ดีครับคนดู โบสถ์นี้จะมีไหมครับคนดู อ๋อผมมารีวิวโบสถ์นี้นะครับคนดู เขาไปนอนกันหมดแล้วนะครับ พวกรองแคนอะไรเอ่ยนะครับ บางทีผมก็นะครับ มีการตัดต่อนิดๆแต่ค่าเล่นจริงๆอ่ะผมก็แบบว่ามีให้คนดูเห็นชัดเจนเนี่ยนะครับ อยู่อันดับ13นะ damage ถ้าที่ผมลองทดลองนะครับคนดู มี 96 113 220 แค่นี้นะครับ damage นะครับ ผมก็จะถือให้คนดูดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้มันเห็นไม้เบสบอลก่อนนะครับคนดู อ๋อแล้วผมลืมไปนะครับ ออกอาวุธอ่ะ เขาเอากลับมาเล่นเขาเอากลับมาให้เล่นอีกแล้วนะครับผมด่านเดิมนะครับทะเลทราย เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็พลาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เขาก็น่าจะเอามาให้ผมแบบ แล้วผมกลับสมัครเป็น ไอ้ TikTok นี่ที่ TikTok ที่ผมจะลงนี่ก็คือ ฉากเวอร์นะครับ ฉากเวอร์ไฮไลท์ หัวคมๆครับคนดู หัวจบทุกช็อต เขาก็ยิงเก่งจังเนาะครับคนดูเนาะ เขาก็เก่งเหมือนเขาก็เก่งอยู่นะ โอ้โหผมก็ยิงหัวเวอร์เกิน แสดงว่าบางคนเขาก็ชอบเล่นฟาร์มาเหมือนกันนะครับเนี่ยคนดู นะครับ บางครั้งผมอาจจะไม่พูดกับคนดูนะครับ เพราะว่าแคนผมอ่ะมันเดือดนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะพูดเยอะ ถ้าผมไม่ค่อยจะพูดก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับ เพราะบางครั้งผมทำคลิปผมอาจจะพูดตลอด แต่ว่านี่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยอยากจะพูดแล้วอะนะครับ วันนี้เขาก็ดักยิงผมจังเลยนะครับ เห็นหลายช็อตแล้วอะ ยิงดักยิงหลังผมก็เพียบเก่งนะครับ ยิงหลัง ช่วยสอนเล่นอย่างนี้หน่อยนะครับ อยากจะเล่นเป็นอย่างเงี้ย เหลี่ยมเก่งเหลือเกินนะครับ เหลี่ยมเบอร์เนี่ยเก่งเหลือเกินนะครับ สอนผมเล่นอย่างนี้หน่อยสิ ผมยังเล่นอย่างนี้ไม่เป็นเลย ไม่เคยเล่นคิดหัวหมอด้วยนะครับคนดู เล่นเหลี่ยมเบอร์นะครับ ผมก็อยากให้เขาสอนเล่นอย่างนี้บ้างนะครับ เผื่อผมจะได้เหลี่ยมเบอร์เหมือนเขาบ้าง เหลี่ยมเบอร์เหลี่ยมยิงหลังอย่างเงี้ย เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเบอร์ก็เหลี่ยม จริงนะครับ แล้วไง จะมีซ้ำสองได้ โอ้ยผมขอรีวิวหน่อยเฮ้ย นี่นะครับคนดู และนี่ก็คือ skin ใหม่ ไม้เลสบอลนะครับ ลูกทรงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้อย่างสวยนะครับ ทุกคนคิดว่าสวยไหมครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วทุกคนคิดยังไงกับไม้เลดบอลอันนี้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับ คลิปนี้ผมขอจากลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วผมขอตอบคอมแล้วผมไม่ใช่คอมเมนต์แต่ผมขอมาพูดเหตุผลทำไมผมถึงไม่ทำคลิป ต้อง 2-3 วันนะครับ ผมประกาศเลยนะ คือไอ้ 2-3 วันนี่คือผมนอนพักผ่อนนะครับ แล้วที่คลิปที่ผมลงนะครับ คลิปที่ผมจะลงกันในวันนี้ก็คือผมฉีดวันนี้นะครับ แล้วก็ลงทำคลิปวันนี้สดๆ แล้วก็ลงคลิปสดๆเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ ตอบปัญหาแล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ผมขอจากลาทุกคนไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรนั้น คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจากลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ